แบบนี้จ้ะ
นี่ บอกดิยายทวดกินข้าวยัง
เรา เราถือสลิงถือสลิงให้นี่
เอาที่ซีดจมูกว่าซั่น
โอ้ ไม่อย่างขี้มูกบ่ออก
ที่ซีดจมูก น้ำมูก
มันมาผมลาบไปแล้ว
ของลาบก็คือ
ขี้มูกบ่ออกหรือ
อืม สารพัดของเล่นแม่เพิ่นหามาให้นะสรรหา เอ๊ะ สรรหา
เป็นหมอหรือ
เนี่ย
อืมได้อย่างกินแล้วมื้อเนี้ย
แม่ก็ต้มไข่แม่ก็
นั่งดีๆอย่ายันตัวเองอะดึงอึ้งดึงอึ้งนี่โอ้โห เอวยายยิ่งบ่ค่อยดี บ่ใช่นั่งอยู่ซื่อนะหนักอดตอนแล้วกว่าเนี่ย อืม
อะไรอะไรไปน่ะอย่ามองแล้ววะน่ะ
อย่ามองเดี๋ยวใต้ตามันกัน มันจะกินน้ำอืม อืม โอ้ย โอ้ยเบิ่งเอายายทวด เอ็นในตาข้างนี้ที่อีเจ็บนะน้ำตาย้อย เป็นแต่เด็กแต่ไรบ่หายมิ้วไปหาหมอถามหมอก็ว่าบ่เป็นหยังแต่ว่าน้ำตาย้อยตลอดครั้งนี้ ต่อมขี้ตาไหล
น้ำตาตื่นมาคือแข็งเลย
ย้อยข้างนี้จะย้อยตลอด
ก็เห็นคักแล้วเว้ยวันนี้
อ้าวจกแล้วทีเนี้ย
เห็นคักแล้วเว้ย
จกแล้วอ่ะเออให้มันเออให้มันแชบตาไป
บ่
กิน
บ่ได้
เลย
อะไร
อืม
กินยาหม่องยากเนี่ย
เออเออให้มันแชบตาไปเลย
แล้วมันกินได้
มักนะอืม อืมอืม
เราบ่ใส่ซิวก่อนละเนาะ
อืมรุ่นนี้ในรุ่นฝรั่งน้อยมันยังขวดอย่ามองใส่ปากเสียรู้เรื่องยังไง เออ
อามกันพูดดีกว่าละมันกินได้อะ
อันนี้อันนี้มันไม่ใช่หั่นอันนี้เห็นบ่เนี่ยมันเป็นยาอย่ามองยี่ห้อนี้อันอื่นให้กินมั่วบ่ได้เลย อ่ะอ่ะมามา อืมอันอันปาก อามคำใหญ่ๆเป็นยังอันงะอาม จะไปละอ่ะจะไปละบายบายอย่าเทือกก่อนได้ได้ก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บเทือกก่อน
ไป
เดี๋ยวมันบิดสังเสียมันบิดสังเสียมันเล่นเอวค่อยรู้ป่ะ โอ้ย
น้อยๆน่ะบ่แม่นตั้งห้าหกโลแล้วที่น่ะ
เออน้ำหนักหลายแล้ว อันนี้ยังกินพาสต้าไปสองจานพอเมย์หันมากินข้าวยัดข้าวก็กินนี่กินนี่
อืม
มื้อนี้เมนูสั่งกินพาสต้า ขอกินพาสต้า อ่านะนี่ซาซิ
เออ
ไม่ได้หุงข้าวว่าให้ดีพอกินบ่ เออ
กินเยอะเดี๋ยวอ้วนแม่
เออ